กินเหล้าเดี๋ยวข่อยนั่นก็รู้หมดตำบลแล้วล่ะ
สิ มาเบิง ก้อยเด้อพี่น้องก้อยบ้านเฮาเด้อนี่
ใส่เลือดบ่ใส่พริก
ใส่ แช่เลือดไปแล้วเนาะจ้ะ
หอมหอมหมดหอมหมดกระจาดเลยเด้อนี่
เดี๋ยวละเด่น
หอมเบิดกระจาดเลยอันนั้นจ้ะ
หอมหอมเด้อนี่หอม น่าจะได้ผมเนี่ย
อืม
เขาจะเห็นว่าเป็นผม
สิก้อยงัวพี่น้องสิมาสังสรรค์กัน หลังจากปลูกต้นไม้เรียบร้อย
ว่ามันถือเลขก่อนว่ามันถือเลข
ปลูกต้นไม้บ่แม่นถือเลขเด้อพี่น้อง
เด้
อันนี้เป็น งานปลูกต้นไม้เด้อนี่
เออ งั้นหา
เมื่อยแห้งคักหลายพี่น้องปลูกแล้วแล้วก็ หอมบ่บาดนี่
ครับใส่หอม
หอมแท้ๆล่ะ
ใส่พริก ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่หอมบัว ต้นหอม ใส่ชูรสพี่น้อง
ชูรสพอแล้ว
มักพริกใส่บ่พริกคือบ่หั่นใส่
ใส่อยู่บ่ครับ
ติ
ชิมเมืองซะ
แล้ว
พริกมัน
ก่อน
แต่ อ่ะ
พอแล้วล่ะมั้ง
เลย
พริกผงใส่เลยชิม
แล้วก็คนคนคน โอ้ยน้ำลายไหลน้ำพี่น้องเป็นตาแซ่บค่ะ
ติดเนี่ยนั่น ติดตากระติกนี่ ที่นี่น้ำแข็งที่ติดแน่
อันนี้สูตร อีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง สูตรแซ่บ สูตรแซ่บสูตรแซ่บพ่วงขอสอนเจ้ากันกันนะพ่วง
ต้องเขาขีดมันสองหยอด สูตร
เดี๋ยวสิ
อีหลี
แซ่บ
ซิม
กินอยู่บ่
บ่กินดอกเดี๋ยวสิซิมซื่อๆจ้ะ
ซิมซื่อ เอาซิมมันกันนั้นเป็นจังไดจางหรือเข้ม
เชฟ เชฟจากไสก็
เข้ม
เชฟจากไสก็
พอดี
โฆษณามาเชฟจาก
ฮะ
พอดี
ไสบอกเขาเนี่ย
ย่องบ่นี่
บ่เป็นย่องพอดี
พอดีแล้ว
จ้า
เอาเด้
จ้าเอาแล้ว
ไม่ใช่วันนี้เจ้าของ
แซ่บพี่น้อง
ตะกี้ก็เปิดร้านอาหารอยู่พัทยานั่นล่ะ
พอดีพอดีเสิร์ฟแล้วจ้า
ก็ยังว่าคอยว่าอยู่ถามเพิ่นว่าเชฟมาจากพัทยากันว่าอยู่
เบิ่งหน้าเซฟซะก่อน
บ้านมันเลยเก่ง
ดาวดาวเดี๋ยว
เบิ่งผู้คนหลาบพี่น้อง
ครับผม
อ่ะเรียบร้อย
เลยเก่งจะเว้าเมีย
แซ่บมามาพี่น้องมากินน้ำกัน
ไม่ได้เก่งดอก
เอาพวกเงิน
เก่งตัวอยู่ในมาอยู่บ้าน
พี่
ไม่ได้
มาปลูก
ไฟกินพี่น้อง
เก่ง
มากรีดยาง
ไฟเฮ็ดกับไฟกินคนละอันได้นี่
จ้า ไปสวัสดีค่ะ
มาเบิ่งกิจการ
ค่ะด้วยแซ่บแซ่บ
สวัสดีมาเด้อค่ะ
มาเบิ่งกิจการอยู่ทางบ้านเฮาก็เลย
จ้า
ทางนุ่นบ่มีผู้ใดดูแลก็เว้าไปซั่นเนาะ
เฮาบ่เอาสุกบ่ตุนเฮาบ่ขัวบ่ตุน
บ่จ้ามีแต่ผู้มักดิบเลยจ้าจ้า
เจ้าเอาแบบนี้เลยเฮาเนาะ
เสียดีกีค่ะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
มันเสียของไหมค่ะ
สายลุยดาวเนี่ยเสียดีกีให้กินสุก
แซ่บค่ะแซ่บกินแบบนี้ค่ะ
เป็นได้
อร่อยที่สุด
เป็นได้
ทีมงานสายลุยเฮาล่ะพี่น้อง
มาค่ะมา หลังจากปลูกต้นไม้แล้วค่ะ จากสปกเพิ่น
เออยายดาวจะบอกเก่งเพิ่น
ให้ต้นมันมาต้นไม้มาค่ะคุณละบักหลายบักหลายเลยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสปกร้อยเอ็ดนะคะโครงการนวเกษตร
ค่ะ
ตำบลพรสวรรค์ค่ะ เสร็จแล้วคือ
มาฉลองกัน
คุณแม่บาหลีกิยาแพทย์เพิ่นเลยมา
จ้ะ
สังสรรค์ค่ะ
ฉลองค่ะบ้านคุณนาย
มาฉลองการปลูกต้นไม้
คุณนายนายกค่ะ
ค่ะเพิ่นเลี้ยงค่ะ
เรื่องทีมงานปลูกต้นไม้ค่ะ
อร่อยที่สุด ซุปบ่กินค่ะ
เอาแบบ
เสียดีกี
เสียดีกี
ค่ะ
กินแต่ดิบค่ะกินแต่ดิบกินแต่
เอาแต่ดิบลูกเดียวเลยพี่น้องเป็นตะ
บ่แซ่บ
เป็นได้
นาย บ่เป็นตะนายเด้นี่แต่ว่าบ่มีแอลกอฮอล์ดอกพี่น้อง กินลาบกับน้ำแดง
น้ำแดงค่ะ
อันนี้ดอก
แซ่บค่ะแซ่บ
พวกนี้ปลอดแอลกอฮอล์พี่น้อง
บ่แอลกอฮอล์
ปลอดแอลกอฮอล์ข้าวนี่ก็
เขา
สุกบ่กินเสีย
ไรเบอร์รี่
ค่ะ
ดีกี
จ้ะ
มี
สุกบ่กินเอามื้อเจ้าได้ละบ่ต้ม
แต่แบบ ปลอดสารพิษเลยค่ะ
ได้แล้วครับ
ต้มก็แซ่บๆเนาะมันเปียเนาะ มาเยหลีมาบัง
จ้า
เอา
กินเลย
ก็พยายกำลังเดินทาง
อร่อยมาก
เดินทางก่อนเลย เดี๋ยวตามวิ่งเลยจ้า
ขอบคุณเจ้าภาพ
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้เจริญค่ะ
เจริญ
เจ้าภาพจงเจริญนะคะ
สาธุ สาธุ
พาไปเก็บเห็ด
เบิ่งออนซ่อนตั้งแต่พ่อควายล่ะพี่น้องเอ้ยสองหนุ่ม
พวกน้องๆ
ว่าสุดยอด
สองหนุ่ม
ว่าความมาจากพัทยาด้วยครับโดยตรงเลยจากพัทยา
สองหนุ่ม
ขอให้รวยๆที
จ้า
ขอรวย
สองหนุ่มสองมุมพี่น้อง
ขอให้ดูแล
แค่นี้น้องๆที่ดูแลลูกพี่
ก็ดูแล
ดูแลน้องๆ
ให้พี่ดูแลน้อง
ไปเด้อจ้า
ดูแลกันไปนี่แหละจ้า
ผู้สูงวัยต้องดูแล
ผู้สูงวัย
เงินเดือนผู้เฒ่าบ่
มีเงินเดือนเนาะ
โอ้ยน้องๆก็ได้พี่น้อง
มีเงินเดือนเนาะต้องดูแล
เสียเงินเดือนผู้เฒ่าพ่อสิซื้อลาบมาสู่หมู่กินซั่นเอาอันก็บ่ไปทางพุ่นเอาไปทางพุ่นแม่พวงเงิน
ต้องดูแลเด้
จ้ะ
มีเงินเดือนเนาะ
เนาะ
เอาอยู่บ่เงินเดือนเนี่ย
เอาเงินเดือนผู้เฒ่าเนาะ
เอาอยู่บ่
มีเงินเดือนใส่ย้อนผู้เฒ่านี่เด้
โอ้ยตอนนี้จะค่ำกันนะจ้า
เอาลองกันนะตุน
ลูกน้องลูกน้องมีแต่บัวกินแต่ดิบจ้า
แบบ ลูกน้องมีแต่สุดยอดเลย
เป้า
ได้หัวหน้าไหมคะ
จ้ะ
บ่กินสุกค่ะกินแต่ดิบ
หัวหน้ากับซ้ำกันเลยหัวหน้าย้อนอายุหลายบ่แม่นหัวหน้าย้อนหยัง อันนี้ทีมงานสายลุยเฮาพี่น้อง อันนี้สายลุยพวงเงิน
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าทีมงานนี่ไปนำกันตลอดเด้นี่
สุดยอดสุดยอดค่ะ
สูงวัยส่วนมากก็สูง
บ่ว่าสิลุยเก็บเห็ดลุยปลูกต้นไม้ลุยหยังเนี่ยเฮาลุย
ทุกอย่าง
ลุย
ห่าง
จ้ะ
ห่าง
อันนี้สายลุยตุน
ค่ะ มาเด้อค่ะ ค่ำใหญ่
เว้าเพื่อนกันไปพ่อเฮ็ดนี่คักขนาดได้สายลุย
พิเศษสุดก็ลุยกินนี่ล่ะ
ห้องโอ้ยสุดยอดว่ะ
อันนี้ลุยแพงค่ะนี่
ลุยแพงเลยพี่น้อง
บ่ใครกินนั่นบ่ใครกินอะไรดอกกินแต่ตอน
น้ำบ่สูน
เออม่วนขนาดได้พี่น้อง
ตอนค่ะ
วันนี้ก็สายลุยดาว
จ้าส่วนมากก็ลุยกินค่ะลุยกิน
ลุยกินลุยไปลุยหาอยู่หากินเนาะ
ค่ะทุกอย่าง
ก็สิได้ซื้อ
ครบวงจร
ก็สิได้ซื้อว่าสายลุยนี่ เอาทุกแนวไหมพี่น้องเอาบักพริกว่านี่
อย่าถ่ายมาทั้งผม
สองหนุ่ม
ผมอยากอยู่
สองหนุ่มนี่ยากอยู่ว่าซั่นพี่น้อง
ยาก
กำลังยากอยู่
เราก็รู้อยู่ตัว
ยาก
ก็สงวนลิขสิทธิ์แน่นอน
อัน นี่เพิ่นสิขาเชื้อจักหน่อยเอากันนะนาพิษอันนี้ขาเชื้อจักหน่อย
แบบบ้านนอกเขานี่แหม่
น้ำเปล่าดอกพี่น้อง
น้ำเปล่าดอกนี่
จ้าน้ำเปล่า
ครับ
แต่ว่าน้ำเปล่าขาเชื้อเอาลองมากันนะ
ตายย้อนอยู่บ่
เอาลองกันนะ
ต้นเห็นต้นเห็นนี่เป็น
กินคันกินดิบๆนี่มันต้องขาเชื้อจักหน่อยนะพี่น้อง
โอ้
เป็นได
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับกาเชี
จวด จาดเลยขาเชื้อ
ยแล้ว จวดจ้า
เอาเถอะแม่ อันผู้ซอย
ผมเบาแล้วเด้อครับ
บ่ พอสอแล้วอ๋อ
อย่าให้เพิ่นเอาเถอะ
ผมเบาแล้ว
มันย่าน
มีต้มเลยพี่น้องโอ้ยฟูงบินต่ำไปแต่สั่งเนาะ
เออเพิ่นย่านเพิ่นบ่กินปานใดดอก
แล้วก็ ลาบเด้อพี่น้อง
เพิ่นบ่กินปานใด
เอาเต็มที่เด้อ
บ่เอิ้นพ่อใหญ่วิทย์
อันบ่รับ
นั่นไม่น้องอ่ะ
อันใด
หนูเตรียมมันจ้า
ข่อยบ่ได้
เอาก่อนเอาหัวเดียวจ้า
บ่เอิ้นพ่อใหญ่วิทย์
เอามีดมาด้วย
ตัวอื่น
ปาดเนี่ยพ่วง นี่แหละมันแสบเด้นี่ตุ่มมันเป็นยา
เอามาจาก บ้านที่เดี๋ยวนี้ฉลอง
บ่รับกินกับหอม
เพิ่นบ่รับเมียเพิ่น
โอ้
รับข่อย
เบอร์เมียบ่รับ
บ่รับเลย
เพิ่นย่านท่วงหนี้
เจ้าขาดีๆใบมะ
มีเบอร์เพิ่นบ่
ยอดมันนั่น
แต่ว่า
นี่ไงใบบักตูมมามาแล้วเด้
บ่มันเป็นมะตูม
นี่ไง โอ้ยน่ะพิษบ่แบ่งให้น่ะพิษเนาะเอา
ตอนนั้นคุยว่าสิโทรหา
ไปอีก
พ่อใหญ่วิทย์พ่อใหญ่กองลง
นี่แหละเอากัน
บ้าน
หักเลยเด้อแมนแมนแมน
ต้องหักตัว
อันพักนี่
ผมมากินผมมาเอาแต่บ้านนั่นนี่
ก็เอา พัก อยู่หัวเฮานี่แหละพี่น้อง อันนี้เป็นอันยอดผักไทร
ผักไส้บ้านเฮา
ยอดมะละ
เป็นยาเบิด
อันนี้ใบบักตูมซาอุ แล้วก็บักตูมบ้านเฮาก็มีได้พี่น้องตูมมะตูมนี่แหม่
หอมแดง
แล้วก็หอมแดง
หอมแดง
ใช่เอายอดมัน
มีทุกแนวพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บบ่มีแนวทอ
แซ่บค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ
แซ่บ
มามาพี่น้อง
จ้า
ก้อย ก้อยงัวสูตรร้อยเอ็ดเด้ออีสานบ้านเฮา
ต้มค่ะ
ใส่กับพริก
เอาพริกรอบ่ใช่
มามาพี่น้อง มากินข้าวนำกัน